มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
โอ้แม่จ๋าขอโทษทีนะ ให้รอนานขอโทษทีจะกำลังจะเข้ามาเมื่อกี้รถก็ชุลมินชุลมุน
ชุลมินอะไรอะ ชุลมินอะไร
ชุลมุนจุกเราหุกกันไปหมด
โอ้ย
จะเข้ามาในงานก็เข้าไม่ได้
คนมันเยอะไง
โอ้โหไอ้รถบรรทุกทุเรียนนะดิ
เป็นไงคะ
ทำไมอะ
จอดขวางปากทางเลย
ตายแล้ว
ขนทุเรียนมาเต็มเลยไอ้เราก็บีบแต่เฮ้ยเร็วหน่อยเร็วหน่อยจะรีบไปทำงานมันก็ไม่ยอมขยับผมก็โมโหเปิดประตูลงไปเลย
โอ้โหลงไปด่าเลย
เหมามา3 ลูก เมียชอบ
อ๋อ
แต่ลิเกของเราพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วก็เริ่มเลย
เราจะนั่งกันตรงไหนล่ะคะ
เริ่มเลย อยากดูอะ
โอ้ยแขก VIP ด้วย
นี่ตั้งใจมาดูเลยป่ะ
อูตั้งใจมาดูศรรามน้ำเพชรค่ะ
ถามหน่อยว่าเป็นลูกค้า VIP หรือเปล่า
โอ้โหลูกค้า VIP ของน้ำปลาร้าเชิญยิ้มค่ะ
น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
ใช่ค่ะ
ด้านซ้ายเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่งใกล้ชิดติดขอบแบบว่าใกล้ๆพระเอกเลย เห็นขนตาทุกเส้นของศรราม
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
คุณแม่ล่ะครับ
เหมือนกันค่ะ
เป็นลูกค้าของน้ำปลาร้า
หม่ำค่ะ
ไปจกจัดจกเลยครับ
ว้ายไปทำไมคะที่นี่เขาแบบช่องเดียวกันค่ะ
เชิญยิ้มสิครับ
ก็กินสลับกันบ้าง
อ๋อกินสลับไปสลับ่มาแต่กินบ่อยๆคือยี่ห้อ
ใช สลับไปเรื่อยๆของหม่ำ
เชิญยิ้มสิครับ
ผิดศัตรูแล้วล่ะ
ไม่ใช่ก็กินบ่อยๆเลยของชวนยิ้มอร่อยมากใช่
เจ้าของร้าน
คุณแม่ล่ะฮะ
เจ้าของร้าน
แม่คือลูกค้ายิ่งกว่า VIP
ใช่
นั่งข้างบนเลยเหรอคะ
ไม่เอานะ ไม่เอาบนสื่อไม่เอานะ ไม่กำลังจะมองดูว่าตรงไหนเหมาะโง่เฮงอะไรเปล่าอะไรจะหล่นจะใส่หัวหรือเปล่าใกล้ๆเลยครับคุณแม่
เออดีดีดี
นี่ฮะคุณแม่ครับ
ว้าย
อุ้ย
เชิญเลยครับนี่ ลิเกมาก็จะผ่านหน้าคุณแม่
แล้วก็นั่งนี่เหรอคะ
แล้วก็ไปนั่งใกล้ชิด เห็นทั้งขนหน้าแข้งขนตาอยากเห็นอะไรใกล้ชิดใกล้ๆกันหมดเลย พร้อมไหมครับ
พร้อมจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มทำการแสดงเฮฮัชชา เอาละครับวันนี้ลิเกของเราเสนอให้ชมกันในท้องเรื่อง โคตรโหดกระโดดเปิดหีบพบกับดาวร้ายจากลพบุรีครับ และนี่คือดาวร้ายจากลพบุรี เป็นหลานชายของ แพรเทวิน ไม่ต้องกินก็เมาเอวได้
โอ้ เอวสว่าน
อยากไปสิ
โอ้ เฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูโอ้เมาเอวขออีกทีดิ
ทำไมอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่เมาแล้วมันต้องถอนไม่งั้นแห้ง
ใครจะมาถอนเอว
เมา
เร็วหน่อยเร็ว
ขุนโจรใจร้อนบ่อนทำลายเป็นเสือร้ายลือลั่น โอ้โห แม่นี่อะไรเนี่ย
อะไรอะก็ชอบหนูอะ
ดูใกล้ไปปะเนี่ย
อุ้ยชอบอยากดูใกล้ๆอะ
ดุดันดีค่ะ
เป็นลิเกที่ตัวเตี้ยเนาะ
อำลิเกครับ อำอะไรอะ
เขาลูกค้า VIP
ช่างเอ้ย เอา มาทั้งฝูงเลยอะ
อะไรคะ
เฮลก็เฮลเฮลสิ
อ๋อเฮล
เมื่อกี้แม่ก็เฮลนะ
เหรอ
ใช่
สาบานให้บ้านไหม ช่างเอ้ย เอาเฮลเฮลขุนโจรใจร้อนเอ้าเอาบ่อนทำลายเป็นเสือร้ายลือลั่น จังหวัดตำบลและผมปนสะบันปนทั้งถาดทั้งถ้วย ปล้นทั้งหมู่เฮ้ยขู่ทั้งมาอีกทั้งตะกาตะเกียง กระทะกระโถนปล้นเกียงอะ ปล้นละทั้งเมียงทั้งกล้วย แอบดักปล้นเฮ้ยบนทางเปลี่ยวๆแม่คนยืนกระปล้นเอาปล้นแบบ ปล้นแม่แต่คนนอนป่วย กำลังแรงผลจะปล้นโรงพักกำลังแรงผลจะปล้นโรงพักเพื่อจะมีหลักร่ำรวยร่ำรวย
ไปเอาเราไปเรื่อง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 เรา ไม่มีอะไรครับ วันนี้เขาอารมณ์ดีครับ
ไอ้ลิเกตัวนี้เล่นกินที่ว่ะ
เล่นให้คนดูตกใจ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ทำสมูทตี้แตงโมสับปะรดดีกว่า ชวบนี่สหน่อยโอ้โห อีกสักนิด อ่า อะ ลงไป เออ โอ้ เอาอีกเอาแรงอีกนิด เออ โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เครื่องครัวสมายยินดีต้อนรับค่ะแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ้าวทำงานไงพี่ไม่เห็นนะเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยหนูกำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ
หนูกำลังทำสมูทตี้แตงโมสับปะรดปั่นจากเครื่องปั่น3โถสมายค่ะ
เหรอโอ้ยแล้วมันทำอะไรได้อีกบ้างไหมเนี่ย
เครื่องนี้นะคะ 4 in 1 เลยค่ะสามารถปั่นกาแฟสมูทตี้บดเครื่องแกงหรือว่าผสมอาหารก็ได้นะคะ
เหรอแล้วคุณสมบัติมันอะมีอะไรบ้าง
คุณสมบัติใช่ไหมคะนี่เลยค่ะโถปั่นนะคะมีถึง3โถมอเตอร์เนี่ย500
อืม
วัตต์ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานเลยค่ะที่สำคัญนะคะมีระบบไฟเนี่ย safety ตัดอัตโนมัติด้วยค่ะ
อุ้ยดีจังเลยนี่แบบนี้แหละที่พี่ต้องการงั้นจัดมาให้พี่เลยหนึ่งเครื่อง
ได้เลยค่ะ
นะ
สมายเติมความสุขทุกครอบครัวอยู่แล้วค่ะ
วอเอเอวอเอเอวอเอเอพี่เก่ง
วาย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 น้ำสองนี่บาทน้ำสองนี่บาทน้ำสองนี่บาท
มาซื้อเครื่องปั่นให้ใครล่ะพี่
โอ้ยถามมาได้น้ำสองซื้อให้เมียสิครับ
ซื้อให้เมียซะด้วยรสนิยมดีเหมือนกันนะเนี่ยใช้ของสมายซะด้วยว่าแต่ว่าซื้อเสร็จแล้วเนี่ยผมขอยืมสักวันได้ปะ
โอ้ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับน้องสองแต่พี่จัดให้ บ้าหรือเปล่า
เอ้า
จัดให้ไม่ได้
เขาทำไมอ่ะ
ถ้าให้น้องสองยืมไปเมียพี่ก็ด่าพี่สิ
เมียพี่คนที่เตี้ยๆตันๆอวบๆขาใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คนนั้นแหละเฮ้ยแต่อย่าไปว่าอย่างนั้นตอนเนี้ยเขากำลังลดน้ำหนักอยู่
ลดน้ำหนักอยู่เฮ้ยเขากินอะไรอะพี่
มัง
มังสวิรัติ
มังกินทุกอย่างที่ขวางหน้า พี่นึกว่าปอบเข้าสิงกินทุกอย่างเลย
โอ้โห
โอ้โหนี่ไงมาแล้วเนี่ยโมโหหิวเหรอจ๊ะโอ้โหขนาดกินไก่เต็มปากยังหิวได้อีกเหรอไม่เป็นไรถ้ายังหิวอยู่กินเพื่อนพี่ไปก่อนก็ได้
พี่พูดเองนะขาขวาน่าจะกรอบ
ในนามของข้าพเจ้าคือจอห์น ชาวบ้านเรียกเขาว่าไอ้โจร แต่เราก็ไม่เคยหยุดนิ่ง พยายามปล้นฆ่าปล้นฆ่าปล้นฆ่าจนชาวบ้านเรียกเขาว่าขุนโจร แต่เราก็ไม่เคยลดละ พยายามปล้นฆ่าปล้นฆ่าปล้นฆ่า จนชาวบ้านเรียกเขาว่า มหาโจร แต่เราก็ไม่เคยย่อท้อ พยายามปล้นฆ่าปล้นฆ่าปล้นฆ่าจนชาวบ้านขนานนามเขาว่าพระครูโจร
ไอ้หนูอย่าหยุดนะลูกพยายามปล้นฆ่าปล้นฆ่าปล้นฆ่า เองจะได้เป็นเจ้าอาวาสโจร
จริงๆเราต้องพยายามนะลูกพยายามขวนขวายเข้าไปเราจะได้เป็นเจ้าคณะจังหวัดโจร
หนูลาบวชแล้วจ้ะ อะไรเนี่ย ได้ข่าวว่ามีหีบสมบัติวันนี้แหละข้าจะไปปล้นหีบสมบัติมาเป็นของเราเสีย เกิดเป็นโจรมันต้องปล้นต้องจี้บ่มีสมบัติผู้ดีบ่มีการศึกษาปล้นวัวปล้นควายของชาวไร่ชาวนาเราปล้นเอามาเป็นของตัวเราเองเพราะว่าเราเป็นโจร
เลยต้องปล้นเขา
และนี่คือบทบาทการแสดงของลูกตั้ม เอาละครับ ถึงเวลาบรรดาที่แม่ๆรอคอยแล้วฉากต่อไปนี้พบและสัมผัสกับพระเอกม้าทองคำศรรามอเนกลาภ
ตามแปลกๆอ่ะ เฮ้ยดีดีหมุนสักกี่รอบ
หมุนอะไรนะ
หมุนสัก3-4 รอบ
ทำไมอ่ะ
จะได้สุกทั่วตัว
ลิเกไม่ใช่ไก่ย่าง
ชอบอ่ะ
พระเอกเอาฮา
คณะศรราม น้ำเพชร ทุกคนวิเศษแจ่มใส คณะนี้ มีไฟ แฟนๆเรียกใช้ จนเฟือง ทั้งวิทยุ ก็มี ทั้งทีวี ก็ออก ทั้ง ในกรุง บ้านนอก แสดงออก ต่อเนื่อง ช่วยกันบำรุง ศร ราม ให้งดงาม รุ่งเรือง ข้าพเจ้าให้นามว่า ราชโอรสสุภสิทธิ์ แห่งแผ่นดินเทพรังสรรค์ วันนี้ข้าพเจ้านั้น มีความในใจ เพราะว่ามีพระมเหสี ให้นามว่า น้องชา
ชาลิดา
ชาปนกิจ
นางเอกชื่อชาปนกิจเหรอ
ใช่ แต่ว่าก่อนอื่นเลย วันนี้ ศรรามต้องขอบคุณแม่ๆ ที่ติดตามมาให้กำลังใจ
ไม่เป็นไรลูก
มาให้กำลังใจศรราม ไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลย
ทิ้งชอบมากเลยนี้
วันนี้คุณแม่มาจากอ่างศิลา
เป็นไงจ๊ะ
เอาครกมาให้
เป็นยังไงอะ
ได้ลองทานดูแล้วหวานกรอบอร่อยเหลือเกินครับ แต่ว่าสากจะเก็บไปกินที่บ้านครับ ไม่ไหวแล้วเหงือกเลือดมาแล้วครับ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อุ้ยรถสวยมากรุ่นอะไรอะหนู
รุ่นนี้นะคะ Isuzu D-Max Cab 4 1.9 DDI ค่ะ
แล้วมันมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้าง
นี่เลยค่ะคุณพี่ เครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ที่ได้รับการพัฒนาไปอีกขั้นค่ะ ให้พลังแรงสูงสุด 150 แรงม้าเลยนะคะ
ว้าว แบบนี้ก็เร่งแรงสุดๆไปเลยอะสิ
ใช่ค่ะ ตอบสนองฉับไวยิ่งขึ้น ออกตัวเร็วขึ้น เร่งแซงเร็วขึ้นด้วยค่ะ
โอ้เหมาะกับคนแรงๆอย่างฉันมากเลยอะฉันชอบอะ
จองเลยไหมคะ
โอ้ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวมาดูราคาหน่อยสิ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอกสารมาให้นะคะ
จ้า สวยหน่อยเลย
พี่โนเล็กสวัสดีครับ
เฮ้ยหวัดด
อ๋อมาอียู่นี่นี่เอง นี่ผมมีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟัง หัวเราะทำไมยังไม่ได้เล่า
เอาก็เล่าหัวเราะนำไปก่อนไง
ฟังก่อนสิ
อะไรล่ะ
ผมไปเจอหม่ำเท่งโหน่งจอดรถติดไฟแดงมาจบแล้ว
ไม่ตลก
จะไม่ตลกได้ยังไงก็หม่ำเท่งโหน่งเขาเป็นตลก
ไม่ใช่เล่าไม่ตลก
ด้วยช่วยฉันด้วย
เฮ้ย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 เก่งกาจเอ็งเป็นไรวะเนี่ย
ฉันโดนผึ้งต่อย
ต่อยนานหรือยัง
ต่อย
ไม่ใช่เล่นผิดแล้ว
ยังไง
ต้องบอกว่าผมโดนต่อต่อยแล้วต่อยนานหรือยังผึ้งต่อยต้องแบบนี้เอาไหม
อ๋ออย่างนี้นะ โอเค
เข้ามา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเป็นอะไรเก่งกาจ
ฉันโดนต่อย
ต่อยนานหรือยัง
เมื่อตะกี้นี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบตบดิ
เอา
ไม่ใช่มันต้องยื้อไปก่อนดิพึ่งต่อยต่อยนานยังต่อต่อยต่ออย่างเงี้ยสองรอบไง
ยังไม่ถูกอีกเหรอ
ยังเอาไหม
เอาใหม่นะ
เข้ามา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเก่งกาจเป็นไรวะเนี่ย
ฉันโดนแตนต่อย
ต่อยนานหรือยัง
ผึ้งต่อยแตนตอด
อะไรเนี่ยเมามุกปะเนี่ย
เปล่าครับผมเมาเบียร์
นี่ไปทั้งคู่เลยไม่งั้นเดี๋ยวโดนต่อย
ไปดีกว่าเฮ้ย
แต่ว่าวันนี้ จะต้องเรียกน้องชาปนกิจมาเพราะว่ามันถึงวันสำคัญ ที่จะต้องเปิดหีบสมบัติสักที น้องชา ชาปนกิจ
เสด็จพี่
เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ทำไมน้องชาปนกิจร้องไห้ฟูมฟายแบบนี้บอกพี่มาได้เลยนะ
เสด็จพี่เพคะคือเมื่อคืนหม่อมฉันส่งพระบรรทมและส่งพระสุบินไปว่า
อะไรนะ
หม่อมฉัน
เจ้าบินไปไหนมา
ฝัน ราชาหัน
อ๋อ
ราชา ราชา
พี่ขอเป็นราชาศัพท์มันละเอียดกว่าบอกพี่มาว่าเกิดอะไร
หม่อมฉันฝันไม่ดีเลยเพคะคือหม่อมฉันฝันว่าส่องกระจก
ทำไม ฮะ
แล้วเห็นตัวเองในกระจกเพคะ ตกใจมาก
พี่บอกแล้วว่าอย่าไปส่องกระจก ให้ไปส่องอ่างล้าง เจ้าฝันอะไรบอกพี่มา
เอาเป็นจริงเป็นจังนะเพคะคือหม่อมฉันฝันเพคะหม่อมฉันฝันว่าขึ้นเรือบินเพคะ
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
คนทุกที่อย่าเอาจริงเอาจังสิเพคะ
เจ้าฝันว่าเจ้าขึ้นเครื่องบิน
ขึ้นเครื่องบินเพคะ
พี่ขอทำนายว่าตอนนี้ น้องพี่กำลังจะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นหรือว่าเจ้ากำลังจะมีโชคชั้นสูง
จริงเหรอเพคะ
พี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะอย่าร้องไห้ไปเลย
แต่เครื่องบินดันตกสิเพคะ
เครื่องบินตก แสดงว่ากรรมน่ะกำลังไล่ตามเจ้ามาแล้ว
แต่ก่อนเครื่องบินตกนะหม่อมฉันฟ้าล่มชูชีพไว้ได้อันหนึ่ง
แสดงว่ามีคนมา อุปถัมภ์ค้ำชูเจ้า
แล้วหม่
ดีแล้วนะ
อมฉันก็ตกลงไปในน้ำเพคะ
แต่เจ้าตกลงไปในน้ำแต่ตกลงไปในน้ำก็ดี เจ้าจะอยู่อย่างร่มเย็นทำอะไรก็ราบรื่นไหลลื่นไง
หม่อมจะต้องลงไปน้ำ ไปกระแทกต่อไปคะ
เจ้าต้องระวังคนข้างกายนะ ต้องระวังคนสนิทให้ดีๆระวังจะโดนแทงข้างหลัง
แต่ตอดันผู
แต่ก็เพราะว่าบุญที่เจ้าสร้างสมเอาไว้พี่ถึงบอกไงว่าให้เจ้าสร้างบุญไว้เยอะๆและเจ้าจะรอดแคล้วคลาด
ในน้ำมีไอ้เข้ ไอ้เข้มันว่ายมาหาหม่อมฉันเพคะ
เจ้ากรรมนายเวรกำลังตามเจ้าอยู่ ต้องทำบุญเยอะๆนะ
ไอ้เข้กัดขาหม่อมฉัน
ไอ้เข้กัดขา พี่บอกแล้วแต่ว่ามันเป็นแผลเนี่ยเห็นไหมเจ้ายังไงเจ้าก็ต้องเสียเลือด
แต่ไอ้เข้ไม่มีฟันนะ
ไปดูเรื่องไหนมาเนี่ย ไปดูเรื่องอะไรมา ฮะ
เสด็จพี่อย่าห่วงเล่นสิเพคะ
ไม่เล่นเล่นคนเดียวเลย
ตอนล่าพูด
ยังไงอ่ะ
เขาเลือกพูด
ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
น้ำหม่อมฉันหนีไอ้เข้ไปคะ
แต่เจ้าหนีไม่ได้ใช่ไหม
หนีไม่ได้ไปคะขึ้นบกเลยขึ้นบกไปเจอเสือ
นี่ไงอย่างที่คำโบราณเขาบอก
ว่า
หนีจระเข้ปะเสือ
มีแต่หนีเสือปะไอ้เข้
ไม่เจอเสือก่อนนะ
เจอจระเข้ก่อนอ่ะ
ไปย้อนสอนอ่ะ
เนี่ย
ผิดเองอีกหน่อยต้องด่า
ไม่
หม่อมฉันเจอเสือ
แล้วเจ้าหนีได้หรือเปล่า
หนีได้ไปค่ะ
โชคดีมากเลย
วิ่งไปเจอรถเครื่อง
เจอรถเครื่อง
เจอรถเครื่อง
เจ้าทำ
ทำไมไม่เรียกตะโมโตไซค์ซะเลย
แม่นี่ทักจังเลยไม่ได้จบเขาเนี่ย
เจ้าไปเจอรถเครื่องแล้วเจ้าทำไง
หม่อมฉันขี่รถเครื่องบิดไปเต็มแรงเลยไปค่ะ
เจ้ารอดแล้วใช่ไหม
หม่อมฉันไปอัดกระท้ายสิบล้อหม่อมฉันตายไปค่ะ
ไม่เป็นไรเจ้าไม่ต้องร้องไห้โบราณน่ะเขาทำนายเอาไว้ฝันว่าเราตาย ตื่นมาเราก็จะไม่ตาย
โอ้
พี่ว่าเป็นเรื่องที่ดีฝันร้ายกลายเป็นดี
กลับกันฝันว่าตายก็คือไม่ตาย
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอ๊ะเสด็จพี่เพคะแต่ในฝันเนี่ยหนูมีแม่3 คนซ้อนท้ายไปด้วยนะ
ที่ซ้อมมีแค่2 คน
ไป
ด้วย
ซ้อนหน้าคนนึงซ้อนหลัง2 คน
3 คนเลยเหรอ
3 คน
เฮ้ยมันนั่งได้เหรอซ้อน
แล้วเป็นยังไงอ่ะ
นั่งได้เพคะ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
แต่แม่3 คนเนี่ยไม่ตายละ
โอ้ ถ้าไม่ตายอ่ะอีกสักแป๊บเดี๋ยวก็ตาย ไม่รู้จัก
ขึ้นซ้อนท้ายไปทำไมเนี่ย
ก็เห็นโบกจะไปตลาดกัน
วันนี้แหละเป็นวันสำคัญ
นิมนต์เลยไปค่ะ
เจริญพร
จะมารับบาตร
จะเปิดหีบ กลัวหนีบมือ เราอยากจะลืม หนีบ แต่เรากลัว ว่าหีบจะหนีบ หนีบหีบหนีบมือ
เปิดเลยไปค่ะผมฉันอยากรู้ว่าด้านใน
หยุดออกไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยขุนโจรมาเพคะ
ส่งหีบสมบัติมาให้
ระวังพระองค์นะเพคะ
ส่งมา
ไม่ นี่มันเป็นหีบของเรา
ส่งหีบมา
ไม่
หีบนี้เป็นของฉัน
ระวังพระองค์นะเพคะ
ถ้าแกไม่ให้
ปล่อยให้หีบนี้ไปเป็นของใครทั้งนั้น
ก็เข้ามาสิวะ
ไป ตายแล้ว
ระวังพระองค์นะเพคะ
แล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว ไปอย่านะเว้ยเดี๋ยวตีตายเลย แกทำไงดีอะ ตีกันใหญ่แล้ว ไป ไอ้หนู ไงลูก
แม่หนูฝากหีบด้วย
ทำใจดีๆไว้ลูก
ส่งหีบสมบัติมาให้ข้า
เอาไงดี
แม่อย่าให้มันแม่
ส่งมา
ไม่ให้
ไม่ให้ ในเมื่อข้าไม่ได้ พวกแกก็ต้องไม่ได้
ทำไงเนี่ย
จะเผาหีบสมบัติทิ้งเสีย
มันจะเผาแล้วอะ
ว้าย
ไปเร็วกลับไปเร็ว ไปเร็วกลับไปเร็ว
ไปเลยบัวไปเลยไปเลย
อะไร
ทำอะไรผัวฉันอะ
พูดอะไร กี้พูดอะไร
อะไรถามดูว่าจะรับไวๆ
เวลาพูดกับเขาเนี่ยท่านองอาจเนี่ยมีท่านนำหน้าด้วยเข้าใจไหม
ละครก็เหมือนลิเกแหละอาจารย์ ไปลบหน้าซะไป ยืนตลกอยู่คนเดียวเนี่ย
พางหน้าวันนี้พางหน้า
ใช้มารยาหญิงลูกใช้มารยังยั่วเขายั่วเขา
อะไรอะ
สะดุดอะไร
พ่อสกัดขาหนูทำไม
ปากเปิกเลอะไปหมดเลยลูก อดอยากปากแห้งไงมึง